เลี้ยงสัตว์ป่าเขาสอยดาว สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการรวมใจภักดิ์ รักป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจังหวัดระยอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นผืนป่าราบต่ำ
เรื่องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน และทรงเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลทั้งทางตรงและทางอ้อมให้แก่พื้นที่และประชาชนในพื้นที่ต่อไปโดยการจัดกิจกรรมอันมีเกียรติ กิจกรรมที่ทรงคุณค่า ขอให้การ
สาม สอง หนึ่ง เสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็มีนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านก็เข้าสู่นิทรรศการแล้ว
ใช่ค่ะ
ในนิทรรศการนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็รวมถึง เขาเรียกว่าเอ่อรายละเอียดของสัตว์ป่าเก้าชนิดใช่ค่ะที่เราปล่อยกันในวันนี้ค่ะ
สัตว์ป่าใช่ไหมรายละเอียดสัตว์ป่า ครับผม ครับป่าด้วยกันด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ใช่ ใช่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ยังไม่จบนะครับ ยังมีการจัดทำโป่งเทียมนะครับ ร่วมจัดทำโป่งเทียมกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะร่วมกับท่านประธานนะคะปล่อยเนาะเป็ดแดง
ใช่ครับ ล่าแท็บตัวนี้เองนะครับ ก็จะสามารถจับภาพได้ทั้งตัดนะครับ ก็ก็จะมีด้วยนะครับในหลายพื้นที่นะครับ
อืม
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ ก็เนี่ยแหละฮะ
ใช่ค่ะเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโครงการในครั้งนี้ค่ะ
เรื่องของ ใช่ครับ
นะคะท่านก็ไปถึงจุดปล่อยเป็ดแดงแล้วนะคะได้อยู่ในธรรมชาติที่สวยงามนะคะ
ใช่ไหมฮะ
สระน้ำบอก
พี่น้องสื่อมวลชนครับ หาช็อตดีๆนะฮะ เอาแล้วนะครับเราฮอบินไป
อ่าบินไปแล้วนะคะเก้าชนิดที่ปล่อยในวันนี้นะคะเป็นสัตว์ป่าที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีพื้นถิ่น
ครับ อยู่ที่แถบนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะที่แปด
ใช่ไหม
คือ
ครับ
พวกนี้มันตอนนี้มันหลง
ครับ
ปกติก็บิน ไปกินเข้าไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ครับให้แข็งแรงเพิ่มแร่ธาตุที่ยังขาดอยู่ในอาหารนะครับ
โป่งเทียมบริเวณด้านซ้ายของเวทียังว่างนะคะท่านใดที่ประสงค์อยากจะร่วม
ก็โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์จากบริษัทเนี่ยฮะในส่วนของภารกิจหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองนะครับก็
ไม่แน่ใจว่าไมค์จะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะคะ
กราบขออนุญาตครับอาจารย์ครับ
เราคุณคุณในที่นี้ครับ ที่ทำหน้าที่อยู่ ในโอกาสที่ถูกมีความปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุก
ชายกลางอภิญญาวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับ
ค่ะ ก็ถือว่าพิธีในวันนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยลงแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ขอบขอบพระคุณนะครับ ก็วันนี้เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้กิจกรรมปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาตินะครับ รวมถึงได้จัดทำโป่งเทียมด้วย ซึ่งสัตว์ป่าของเราเองเนี่ยเราก็จะได้มาจากสัตว์ป่าที่เราเพาะเลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงสัตว์ป่าของกลางที่เรารับมานะครับ เพื่อนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์สำหรับตัวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเองตรงนี้ก็เป็นระบบนิเวศมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เนื่องจากเป็นแหล่งต้นน้ำ ลำธารที่สำคัญของพื้นที่จะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรีก็ดีแม่น้ำบางปะกงก็ดี แล้วก็เป็นสภาพป่าต่ำป่าพื้นราบต่ำก็ทำให้มีพื้นที่อยู่อาศัยและ แหล่งหากินของสัตว์ป่าได้ได้มากนะครับ ก็เชื่อว่าสัตว์ป่าที่ได้ปล่อยไปในวันนี้นะครับ ก็เจริญเติบโตและขยายพันธุ์คืนความสมบูรณ์แก่ธรรมชาติต่อไปครับ ครับ